เจอกันในคลิปวิดีโอการตัดหนังตัดเล็บขบนะคะ โดยช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามเคสนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากนะคะ เนื่องด้วยเจ้าของเล็บเป็นคนที่
ทำไมมันลื่นปลื้ดปลื้ดอย่างเงี้ย
หนังเยอะและเล็บแข็งด้านข้างจิกเข้าฝังลึกนะคะ แล้วก็มีปัญหาเล็บขบ เรื้อรังมาโดยตลอด
นี่
จะชอบตัดเล็บแคะเล็บเองนะคะ เพราะว่าการเป็นเล็บขบจะมีอาการปวดและคับๆเคืองๆค่ะ วันนี้ไม่อยากตัดเองนะคะ
ก็มัน มากเลยไม่เจ็บ
เพราะว่าตัดทุกครั้งก็คาไว้แล้วก็ไม่ออกก็เลยเดินทางมาหาช่างออนมหาสารคาม ให้ช่วยตัดเล็บที่ขบออกให้นะคะ ช่างออนก็ได้ใช้อุปกรณ์และเทคนิคในการตัดเล็บขบค่ะ สไตล์ช่างออนมหาสารคามนะคะ ด้วยประสบการณ์ในการตัดเล็บขบ ใช้สเปรย์ชานะคะในการช่วยบรรเทาอาการเจ็บในขณะที่เรา
ตั้งสติไปกับช่างนะคะ
ตัดนะคะแต่ยังไงสเปรย์ชาก็ไม่ช่วยให้ หายเจ็บนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องปกติและก็ธรรมดานะคะ การตัดเล็บขบก็ต้องมีอาการเจ็บ และ คลิปท่อนนี้นะคะ
โอ้
ช่างออน ได้ใช้ภาพเบลอเป็นขาวดำนะคะ เพราะว่ามีเลือดแล้วก็จะผิดกฎนโยบายบนเนื้อหานะคะ เพราะว่าเพจช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามเป็นเพจที่สร้างรายได้กับ Facebook ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆตัดแล้วดึงออกมาค่ะ เป็นลักษณะเล็บติดหนังลึกนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เล็บขบติดหนังฝังลึกของคุณสุภาพบุรุษนะคะ ช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามช่วยตัดเล็บขบออกให้ค่ะ ถ้าใครจะตัดเล็บขบก็รับไม่เกิน 17 นาฬิกานะคะ ให้นัดล็อกจองคิวเวลาเข้ามาก่อนค่ะ เพราะว่าช่างออนทำผมด้วยนะคะ ไม่ได้ตัดเฉพาะเล็บ งานเล็บก็คือเป็นงานเสริมแล้วก็ช่วยแก้ปัญหา
เล็บที่จิก
ให้กับผู้นี้ที่มีปัญหาเล็บขบค่ะ